สกัดนะครับบอลยังอยู่ที่แดนของนิรบล สาโดงมาครับบอลออกด้านข้างนะครับเก็บ ได้มาครับสัตบันสัตบันด้วยครับ สัตบงกฎนะครับโอ้บอลเจ็ดสีครับบอลเจ็ดสี เห็นตัวนักเตะเห็นชุดมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยล้ำหน้าครับล้ำหน้าครับนิดเดียวครับยิงฟันนิดเดียวครับ วี อาร์ นะครับ วี อาร์ จับนะครับนักเตะยิงฟันนะครับ ฮะ ตอนนี้กรรมการกำลังเจรจานะครับ เจรจาว่าความกับนักเตะของนิรบล กรรมการชี้นะครับชี้เป็นลูกฟรีคิก อ้าว สรุปแล้วคือคือกรรมการอะไรครับสรุปแล้วคือ อ่าตอนนี้ครับโค้ชทางนิรบลนะครับ เอาผมกำลังติดตาม ถามว่าล้ำหน้าครับล้ำหน้าเพราะว่านักเตะยิงฟัน ครับตอนนี้นิรบลนะครับนิรบลสาดโดขึ้นมาครับตอนนี้ครับอาจารย์แจ้อาจารย์แจ้นั่งสบายใจเฉิบไปนะครับตอนนี้ หมดเวลาครึ่งแรกนะครับสกอร์ยังอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์
นักเตะนะครับ
เยอะกว่านักเตะอีกครับ
เอาละครับ
ครับ ครับผม
ต้องลุ้นครับตอนนี้ สองศูนย์ โอ้ ศูนย์ศูนย์
ครับศูนย์ศูนย์ครับสูสีครับสูสีเก่งๆทั้งสองทีมเลย
สุดยอดทั้งสองทีมจริงๆครับ
นะครับ ครับผม เราจะมาวัดกันที่ลูกกลมๆนะครับ
มาเลยไหมครับนิรพลไปแล้ว นี่
นิรบลเอาบอลลงครับถึงเพื่อนไหมไม่ถึงครับโดนสกัดเลยครับลากไปทางกรอบซ้ายไปทางครับไปที่มุมตรงครับมุมตรงเป็นยังไง บังบอลบังบอลบังบอลพลิกลงเข้ามาครับได้ครับ ไม่ถึงเพื่อนนะครับสาดโดงขึ้นมาครับสาดบงกฎครับ
สัตว์ สัตว์มงคลก็ไล่มาเหมือนกันครับ
นี่
ยาวๆมา
ให้เพื่อนครับจิ้มมาลากตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับตีเข้าไปลูกนี้ตีเข้าไปโอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียว อ่าระวังครับระวังครับ
ผู้เล่นสตาร์มงคล รีบสกัดออกมา
กำลังเตรียมสนามเพื่อที่จะแข่งไทยลีกสามอยู่นะครับ
เออ เอาละ
อาจารย์ต้นของเรานะครับ
ไทย
มาแล้วครับพื้นที่หน้าประตู ไว้ครับ
บอลสูสีมากครับตอนนี้ นิรุบลไป ยาวๆมีโอกาสไหมครับนิรุบลนิรุบลตาแต่ยังไม่ได้จังหวะ นิรุบลยิง นิรุบลยิงยังไม่ได้จังหวะอีก มาแล้วครับ สัตตมงคลยังสกัดไว้ได้ ลูกล้มครับ ดูครับ เสียงนกหวีดดังขึ้นนิรบลยิงยาวๆไปหน้าประตู มือประตูสัตตมงคลรับได้ ตอนนี้ บอลยังเกิดการแย่งกันอยู่ครับเอาสิครับไม่ผ่านผู้เล่นของนิรบลสัตตมงคลเอามาคืน ลูกบอลออกไปนะครับ มือประตูรับได้ ยิงมาให้เพื่อน ตอนนี้ทาง นิรุบลจะได้ส่ง ตอนนี้ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ
ตอนนี้นะครับถ้ายังอยู่ที่สกอร์ศูนย์ศูนย์นะครับก็จะเป็นการตัดสินนะครับชี้ขาดนะครับหาผู้ที่เป็นผู้ที่ชนะเลิศนะครับ
ยาวไปแล้วครับคุณเจี๊ยบเป็นไงนี่
นิรบลนะครับนิรบลยังเก็บบอลได้ครับที่ทีอาร์ทีอาร์เป็นยังไงทีอาร์ล็อกลงเพื่อนไปได้ทีอาร์นะครับแล้วเตะจากผู้บอลบอลครับทีอาร์ลากเลี้ยงครับผ่านไปแล้วลากไปทางกลางขวา โอ้โหโอ้โหโดนสกัดนะครับโดนตัดบอลนะครับไม่ผ่านสตบงกฎนะครับ
นักกีฬาทั้งสองนี้สุดยอดจริงครับ
ครับสุดยอดครับเพราะว่าเป็นการร่วมทีมของสุดยอดนักเตะระดับประถมนะครับ
สกิล
นะครับเป็นกลุ่มของโรงเรียนในแต่ละกลุ่มนะครับ แน่นอนครับรายการนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใจดีทั้งหลายนะครับหลายท่านนะครับที่ส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนนะครับของโรงเรียน ทันไหมครับทันไหมครับ ทันอ่าไม่ทันนะครับ ยกธงขึ้นมา
นิรุบลนะครับ นิรุบลจะเป็นผู้ได้ส่งบอล
ครับคุณแจครับ มีข้อมูลนะครับจากผู้ตัดสินนะครับถ้ายัง สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับการตัดสินชี้ขาดผู้ที่ชนะเลิศในรายการนี้ก็จะเป็นการยิงจุดโทษนะครับ
เวลายังเหลือลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณเจี๊ยบต้องเอาให้ได้ทั้งสองทีมต้องสู้
ครับผมจะเป็นลูกบอลครับใครๆก็แย่ง
อ่าไปแล้วครับ ลูกเซฟได้จากสตาร์มงคลครับ
นิลุบลนะครับ สกัดมาทางกลับซ้ายไว้ยังครับสัตบงกฎล็อกมาโยนสะดวกขึ้นมา แดนของนิลุบลนะครับไปยังไงยังได้ครับยังได้ยังไม่ได้ครับโดนสกัดออก เรื่องนะครับเรื่องก็จะเอายังไม่ออกครับ
ยังได้ครับยังได้
อ๋อในมุมของเรานี่มันดูไกลนะครับแต่ก็ยังไม่ออกนะครับ
เอาครับ
อ้า
เอา
วลูกนี้ยังมีสมาธิอยู่นะครับสำหรับผู้รักษาประตู โอ้อ้วนกลมเหมือนกับลูกบอลเลย อ้าวฟาวครับใช้มือผลักนะครับใช้มือผลัก ครับยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย พอได้หายใจ โอ้ตะโกนสั่งครับ ตัวดูสังเกตนะครับในกรอบเขตโทษครับในกรอบเขตโทษจะมีตัวเข้าชาร์จหรือเปล่าโยน โยนนะครับลูกนี้โอ้โห ไม่เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับคุณแจครับ
ดูประตูสนามกลนี้เซฟดีนะครับเจ้าหมูเด้งไม่ธรรมดานะครับ
ครับเดี๋ยวดี ใช่ครับ
นี
เอ่ อผมอยากเห็นตอนที่เขาบินเลย
นี่
มาเลยครับมาสัตบงกฎเอามาลงนี้กรรมการไปเล่นต่อครับ
เอาละครับ ลากยาวไปเพื่อนไม่ผ่านผู้เล่นนิรบลครับนิรบล แต่ว่ายังไม่ผ่านสตาร์บงกฎครับ
บอล ทานครับเอาบอลลงจากเซแทงไปครับแทงวันนี้ทันไหมทันไหม ทันไหมโอ้โดนบังบอลนะครับโอ้บอลสกัดออกไปทางด้านหลังนะครับ สัตบงกฎได้เตะมุม
เป็นโอกาสของสตาร์บงกฎที่ต้องบุกเหมือนกันแล้วครับ
เรามาดูครับว่าผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งนะฝั่งไหนที่จะ รับบอลติดมือมากกว่ากันนะครับ นักกีฬาก็เหนื่อยนะครับโค้ชก็เอาใจช่วยนะครับบงการหรือว่าวางแทคติกอยู่ข้างสนามนะครับ
โยนไปแล้วครับสตาร์มงคลโดนผู้เล่นนิรบลสกัดไว้ได้
เอาเอาหมิงเอาหมิงใช่ไหมเอาหมิงเอาหมิงว่าอย่างนี้โอ
โอ้
้ เอาหมิงนะครับนักเรียนจากพุทธมณฑลนะครับนี่
คือมีแต่โรงเรียนเจ้าเทเดียวนี้
เอา หูจักตะโรงเรียนข่อยเนาะ แล้วก็ แล้วก็ มีนักเตะก็หลายๆโรงเรียนครับก็มองไม่เห็นมองไม่ชัดเจนนะครับ ก็ธรรมดาครับวัยรุ่นยุคก็จะมองไม่ค่อยเห็น
เราว่าใส่แว่นตาว่าผ่า
ก็จะมีคนกับทางนิว นิวเจนนะครับ
ยิงครับนิรพลเปิดไม้เพื่อน
มาครับบอลอยู่กลางสนามครับลูกที่มาครับทะลุไปทางกลับซ้ายทันไหมครับอาโดนสกัดออกไปนะครับนิรมนได้ทุ่มนะครับ
ไปครับ
โอ้กินกันไม่ลงครับคุณแจ้ครับลูกนี้
สุดยอดจริงๆครับระหว่างทีมสองทีมนี้ไม่ธรรมดาครับ
ครับผม
สมศักดิ์ศรีแห่งการชิงชนะเลิศครับ
ครับ
อ่า
สนามสนามนี้ยังมีรายการที่ที่น่าติดตามชมอีกรายการหนึ่งนะครับการแข่งขันไทยลีกไทยลีกสามนะครับตอนนี้ทางผู้จัดก็กำลังเตรียมสนามนะครับอาจารย์ต้น เราจะอาจจะได้ชมความมันๆของฟุตบอลต่อนะครับ กลับมาที่สนามการแข่งขันของนักเรียนของเราครับคุณแจ้
นี่แหละนักเรียนของเราในอนาคตก็จะได้เข้าไปลีกเหมือนกันนะดูแล้วเตะเก่งเกือบทุกคนเลย
ครับผมครับผม
ทุกคนเลยเตะเก่งมากมีทักษะมี skill นะครับตอนนี้แมวมองดูไว้แล้วมีสิทธิ์ได้เอาไปปั้นนะครับ
ครับผม นี่มาแล้วครับลากลงโอ้ยหลบสามหลบสี่ อยู่ที่นิรมนต์มาโดนบอล
เอาสมบูรณ์แย่งมาได้
บอลลั่นมาสัตมงคลลากไม่ผ่านตัดเข้ามาตรงกลางสนามเป็นยังไงครับแทงให้เพื่อนไหมแทงทะลุ
แทงแล้ว
ยังไงครับอ๋อ ตามบักลุกชูขึ้นฟ้า บ่งบอกถึงการล้ำหน้านะครับนิดเดียวครับนิดเดียวถึงช่วงตัว นะครับนิดเดียวครับนิดเดียว เราจะมาวัดกันที่ความคมนะครับความคมของกองหน้าครับคุณแจ้ครับ
ใช่ครับดูว่ากองหน้าไหนจะคม หากิน เปิดไปให้เพื่อนนะฮะถูกสกัดออกมา
อ่าบอลแย่งกันที่กลางสนามครับอยู่ที่สัตมงคลครับตรงนี้เป็นยังไงล็อกลบอ้าววิ่งมาสปีดไปเลยครับครับ
ไปแล้วครับยาวแล้วครับยาวแล้ว
ตัดเข้ามาตรงกลางแดงสองหนึ่งครับลูกนี้อ้าวมีกรรมการวิ่งเลยอ้าวฟาว อ้าวไม่โดนบอลครับไปสะกิดขาผู้เล่นของสัตมงคลนะครับ ตั้งกำแพงเพื่อที่จะบังทิศทางบอลนะครับของผู้เล่นสัตมงคลนะครับตอนนี้ ผมไปดู การลูกสูตรฟรีคิกครับคุณแจ้ที่ ฟุตซอล เขาเล่นแบบรถไฟเหาะเลยเขาวิ่งมาเป็นแถวเลยตัวสุดท้ายเป็นคนยิง เรามาดูลูกสูตรของสัตมงคลครับ สายลูกนี้เป๊ะเอ้าลูกนี้
เฮ้ย เป็นไงครับ
คือ อ๋อ คืออะไรครับไม่เข้าใจ บอลไม่ออกหลังน่าจะแฮนด์บอลนะครับน่าจะแฮนด์บอลหรือว่าฟาวล์ที่กรอบหน้าประตูสัตมงคลยังขึงอยู่ครับขึงอยู่ที่แดนของนิรมน
ครับ
ยังมาที่กราบซ้ายครับกราบซ้ายบังบอลพลิกบอลได้ไหมครับพลิกบอลได้ไหมตัดที่กรอบเขตโทษเป็นยังไงลูกนี้อ้าว ถ้าลงเอาฟาวล์ลูกนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับ ยังได้ที่เตะมุมครับเตะมุมสัตมงคล นี่แค่รุ่นสิบสองปีนะครับคุณแม่
นี่ไม่ธรรมดานะครับรุ่นสิบสองปี
ครับ
สุดยอดจริงๆครับดูทักษะ skill แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเลยครับขั้นมืออาชีพเลยอนาคตไกลแต่ทุกๆคนเลยครับ
เอาไปไง
เอาไงครับ
เอาทุกที่ทุกที่เอาเอาเอา ยังโอ้โหนี่นิดเดียวไม่มีจังหวะง้างครับสำหรับสัตว์มงคลครับ อ้าวบอกเราแฮนด์บอลกรรมการบอกให้เล่นต่อครับยังไงครับตรงนี้สาดลงเข้าไปกรอบหน้าประตู
กรรมการเล่นต่อครับ
ระบนสาดลงขึ้นมายังยัง
เอาแล้วครับ
ยังไม่นี้ครับดู
นี่
วิ่งหนึ่งร้อยเมตรครับไปแล้วครับไม่ทันครับผมยอมแพ้ครับพี่ลพลบอกผมยอมแพ้ อ้าว
อ้าว
อ้า วสัตว์มงคลขาอ่อนครับตรงนี้ ขาอ่อนครับวิ่งมาระยะทางหนึ่งร้อยเมตรเลยขาอ่อนอ้าวยังโดน ยังใช้หัวมงสกัดออกทางด้านข้างได้
มีบอลทุ่มให้เพื่อน
ครับอ้าว โอเคครับนี่นี่คือแท็กติกครับแท็กติกของนักเตะครับ อ่าลูกนี้ก็หวาดเสียวครับหวาดเสียวถ้ากำลังขาดีครับคุณแจ้
เสียวเหมือนกัน หวาดเสียวเหมือนกันนะฮะ
เรามาดูท่าบินของหมูเด้งบ้าง ดูกลางขาเหมือนโรนัลโดเลยครับเบอร์สี่ของนิรบล
มาแล้วครับ
ดูครับดูตัวท้ายของนิรบลครับน่าจะดูที่แท็กติกดูที่
เดี๋ยว
แล้ว
โอ้
บอกแล้วครับคุณแจ้ครับ
ย บอกแล้วอ้าว
มาแล้วครับสัตว์มงคลนะครับสาดโด่งกินแดงขึ้นมาครับ ยังโดนดักได้นะครับอามาเล่นกันที่กองกลางครับมาเลยครับยังไงจับบอลลั่นไปครับจับบอลยาวไปเลยครับ อยู่ที่กลางสนามครับถึงถึงกันมากันมาครับมาแล้วที่บน
เอาแล้วครับไปแล้ว
อ้าวยังโดนอ้า โดนขาผู้เล่นของนิรบลนะครับ ช้าช้าเป็นจังหวะครับทำให้ไปโดนที่ข้อเท้าของ ผู้เล่นนะครับของนิรบลนะครับ กรรมการเป่าฟาวล์ครับ อิงโอ้โหร่างไก่หมูเด้งอืม
ยิง หมูเด้ง super save ครับ
น่ารักครับน่ารักน่ารักน่ารัก
มายังได้ครับนิรบล เอาละ ทันไหมนี่
ทันไม่ทันครับไม่ทันโดนบังบอลเอาโดนสกัดยังไม่ออกครับยังไม่ออกยังเก็บบอลได้ล็อกลงลูกนี้ครับโอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โห
ตรงไปที่ ล็อกล็อกสองสามจังหวะยังตึงผู้เล่นของสัตมงคลสาดอ้าวไม่สนใจครับตัดบอลหมดเวลาการแข่ง
เวลา
มาแล้วครับคุณแจ้ครับ
โอ้โหนาทีระทึกใจครับคุณเจี๊ยบ
มาแล้ว
โอ้ ดี
ครับเรามาดูที่ว่าผู้รักษาประตูของสัตตบงกชหรือว่านิรบลนั้นจะใช้กาวไหนดีกว่ากัน นะครับ ที โอ เอ
กาวตาสั่ง
หรือว่าหรือว่ากาวกาวตาช้างหรือว่ากาวร้อน ท่านผอ.บอกว่าดูไม่ได้ครับดูไม่ได้ครับ บัตรไหวครับบัตรไหว สุดยอดอาร์เซนอลนะครับนี่ แต่สู้ลิเวอร์พูลผมไม่ได้ครับคุณแม่ผมหนาวแล้วเลยตอนนี้ ถ้าพูดถึงลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับท่านผอ.ผมทิ้งทิ้งเลยครับทิ้งเลย อ่ากัปตันทีมครับมา เชียร์ชาย หัวก้อย ครับเป็น
ศึกศักดิ์ศรีครับคุณเจี๊ยบเพราะว่าลูกๆเก่งทั้งสองทีมนะครับ
ครับผม
แต่ก็ต้องมีผู้ชนะนะครับ พอเราชิงชนะเลิศครับ ฟุตบอลรุ่น สิบสอง ปีครับการแข่งขัน กีฬานักเรียนโรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดครับ
นะครับที่สนับสนุนนะครับเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเรานะครับพัฒนาศักยภาพทางด้านกีฬานะครับ
ใช่ครับได้มีเวทีในการแข่งขันหลายๆเวทีครับเพื่อการฝึก
ครับ แล้วยังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอีกหลายท่านครับที่นั่งอยู่นะครับ
มีแต่คนสวยๆนะครับ
ครับ
คอยให้กำลังใจอยู่ข้าง
เอาลูกบอลมาถือแล้วก็ ผู้สาวตูก็ยืนอยู่ที่เส้นนะครับเส้นของประตูนะครับ ดูครับ สมาธิของนักเตะครับ ทุกสายตาจับที่ประตู โอ้
โอ้
โห บอกเลยครับคุณแจ้ครับมันเป็นเรื่องของสมาธิและความมั่นใจ
ความมั่นใจและสมาธิต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ธนบุญพานะครับ มาถึง คิวของนิรบลนะครับยิงเพื่อนำนะครับยิงเพื่อนำยิงเพื่อออกนำหนึ่งประตูก่อนนะครับแต่ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ มาครับดูสมาธินะครับดูสมาธิ วัดกันครับวัดกัน เอาดูท่าทางผู้สาวตูกับนักเตะ สมาธิครับนกหวีดดังขึ้น โอ้ นิรมนออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ออกนำไปแล้วนะครับสำหรับคนแรก มาดูคนที่สองของสัตบงกชนะครับยิงเพื่อตีเสมอนะครับ ยิงเพื่อตีเสมอนะครับ คนที่สอง แต่ตรงนี้นะ อีกลูกเข้าไปแล้วครับโอ้
ตีเสมอไปแล้วครับผม
ตามมา ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ตามไปตรงจุดครับตามไปตรงจุด เดี๋ยวมีสมาธิครับ เย้ โอ้โห ลูกนี้แย่ สังเกตนะครับสามคนสามลูกนี้มุมเดียวกันหมดเลย
เดียวครับ
ถูกต้องเลยนะครับตอนนี้ โอ้สวัสดีครับท่านหัวหน้ากราฟิกนะครับ แต่ตอนนี้เอาเสมอไว้ก่อนนะครับ ดูครับตามดูกันครับมาขึ้นเข้า ลูก
เรียบร้อย
มันเป็นอะไรกับมุมทางด้านขวามือครับคุณแม่
เรียบร้อยครับ
รู้สึกว่า คนที่สามจะยิงออกนำหรือเปล่า ลองเสี่ยงดูครับยิงไปเพราะการเตะของผู้สังหารโหดเสียงดัง ปั๊บ มาแล้วครับนิรมนน่าจะได้ครับ ลูกนี้สงสัยครับสงสัยเกรงว่าจะมีของผู้สามประตูสัตบงกชนะครับครับคุณแม่
ลุ้นลูกนี้ครับ
มาครับ เข้ากันแล้วนะครับคนที่สี่ของ สัตบงกช ยิงเพื่อออกนำครับ นะครับลูกนี้ยิงเพื่อออกนำครับถ้ายิงนำและยิงเข้าก็ได้เปรียบนะครับคุมความได้เปรียบไว้ เอาใจช่วยครับกองเชียร์ครับเอาใจช่วยครับ เสียงดังเก่งเลยโอ้
เออ
เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มมิติใหม่แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
สัตบงกชเปลี่ยนมุมนะครับเริ่มมิติใหม่ เรามาลุ้นกันว่านิรมนนั้นจะยิงตามมุมเดิมหรือเปล่า
ทิศทางความตื่นเต้นแล้วตอนนี้กดดันมาที่นิรมนแล้วฮะ
ครับผมคุมความได้เปรียบไว้นะครับสำหรับสัตบงกชนะครับ ครับผมตรงจุดครับ เอาเลยครับคนที่สี่ของนิรบล เอาโค้ชโดนครับโค้ชโดนลุ้นนะครับตอนนี้ เข้าไหมครับเข้าไหมครับ ไปเลย
โอ้ ย
มันเป็นแบบนี้เช่นเดิมครับคุณแจ้
เออ
ไปลูกไหนก็เป็นลูกนั้น โอเคครับเรามาดูครับเรามาดู นี่นะครับมาเรื่องใจตรงนี้ครับคุณแจ้ครับคนสุดท้ายของแต่ละทีม
ตอนนี้นะครับ
พลาดไม่ได้ครับถ้าพลาดนี่คือจบเลยนะครับ
จบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมายถึงทีมที่พลาดนะครับ ส่วนทีมที่ยังไม่พลาดก็ต้องลุ้นว่าจะยิงเข้าไหมครับ
ครับให้กำลังใจนักเตะและผู้รักษาประตูครับ
กดดันนะครับนี่คือสมาธิอ้าว บอกแล้วครับนี่นะครับนี่
เอาสิ เอาสิ
คือ คุณแย่ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ลูกกลมๆ
ตรงนี้แหละมันคือเสน่ห์ของการยิงจุดโทษครับคุณแย่
โอ้โห
นักเตะดันเองครับนี่เป็นมารยาทที่ดีนะครับยกมือไหว้ขอโทษโค้ชนะครับไม่เป็นไรครับโค้ชให้อภัยเสมอครับการกีฬาด้วย โค้ชเป็นไงครับ เรา ทำเต็มที่ครับผลของการแข่งขันเป็นเรื่องของโค้ชครับ มาแล้วครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับโตคิดถึง ต่อนกหวีดสมาธิ เอาครับนี่ก็บอกนะครับได้แชมป์ในรุ่นสิบสองปีนะครับคุณแม่ครับ
สองปี สุดยอดมากครับผลการแข่งขันฟุตบอลรุ่นสิบสองปีของนักเรียนโรงเรียนเอกชนอุบลธานีครับผลเป็นยังไงครับคุณเจี๊ยบ
โอ้คุณ นิรบลนะครับได้แชมป์ไปนะครับ
โอ้โห
อ่ารองแชมป์เป็นคนเก่งของเรานะครับ
สัตตบงกชครับ
ครับผมอ้าว
รองแชมป์
นักกีฬาทั้งสองทีมครับไปที่กลางสนามนะครับ ให้กำลังใจครับการแข่งขันเป็นเรื่องของกีฬาครับแต่ความเป็นมิตรภาพของผู้เล่น
ยัง
ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เกมกีฬาย่อมมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ยังคงเหมือนเดิม ครับผม ครับ ผมจะดู
แต่มิตรภาพและน้ำใจนักกีฬานั้นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับผมจะถูกสอนเสมอครับการแข่งขันเป็นเรื่องของนักกีฬาแต่ผลการแข่งขันเป็นเรื่องของโค้ชและโรงเรียน
ท่านผอสุรชัยกล้าเดินลงมาแล้วครับ
ครับผม สังเกตการใส่แว่นครับ
ครับปรบมือให้กับทั้งสองทีมของเราด้วยครับ
ขอปรบมือให้กับนักกีฬาคนเก่งของเราด้วยนะครับโอ้โหเก่งทั้งสองทีมเลยนะครับ แชมป์แล้วก็รองแชมป์ครับคุณแม่